วันนี้เอาทรงอะไรครับ
ทูบ็อกครับ
โอ้ครับไปดูครับทูบ็อกนะครับผม ผมน้องก็ยังไม่ยาวเท่าไหร่ครับพอดีพอดีครับ ตัดต้อนรับสงกรานต์ <laughs> ไปครับเราไปดูทรงผมทูบ็อกกันนะครับใช้หวีเล็กรองขึ้นข้างบนนะครับใช้หวีเล็กตลอดนะครับช่วงนี้เราจะขึ้นด้วยหวีเล็ก ขึ้นทรงด้วยหวีเล็กครับ ปาดนิดนึงแล้วก็กันๆให้มันดูเท่ๆหน่อยครับแล้วก็เล็มให้มันละเอียดสักนิดนึง ข้างหลังเราก็จะขึ้นทรง ปกตินะครับผมดันไปครึ่งนึงครับครึ่งหูนะครับ ดันไปครึ่งหูก็กันอีกหน่อยนึง คลิปนี้เราจะไวนะครับไวนิดนึงครับข้างนี้ก็ คล้ายๆกันครับปาดครึ่งหนึ่งลองหวีไปหน่อย แล้วก็ปาดอีกหน่อยนึง เพื่อให้มันดู smooth กันนะครับให้มันดูมันกลมกลืนกัน ข้างบน ข้างหลังก็เหมือนกัน โอเคครับข้างหลังแล้วก็ กันกันแล้วก็ข้างหลังก็ ดันขึ้นหน่อยครับลองหวีให้ดูดีครับดูให้มันเงาให้มันเงางามนะครับผม หลังจากนั้นมาแต่งจอนฝั่งนี้นะครับแต่งจอใช้หวีหวีเล็กลองตลอดนะครับผม คลิปนี้เราจะเอาหวีเล็กหมดเลยนะครับจะไม่ จะไม่ทำหลายหวีครับลองคลิปเราตัดแบบโบราณ ลองแบบโบราณดูนะครับว่าจะโอเคไหม กันจรให้เรียบร้อยนะครับ ถึงขั้นตอนเอาแบตเตอรี่เล็กนะครับแบตเตอรี่เกะลายนะครับกันข้างๆให้มันคมชัดเจนขึ้นกว่าเก่านะครับผม เพื่อเราจะลงใบมีดแล้วมันจะงานจะออกมาดีแล้วก็ทำง่ายครับเราก็กันตามร่องไปนะครับผม ข้างนี้ก็เหมือนกันครับ ทำให้จอนสวยๆก็ต้องใช้แบตเตอรี่เล็กนะครับ แบตเตอรี่กันขอบนะครับให้เรียบร้อยนะครับ โค้งมา สวยๆครับแต่งทีอีกนิดนึงครับผม ข้างบนน้องก็ต้องการ ทรงผมยาวหน่อยนะครับทูบ็อกก็จะไว้ยาวนิดนึงแต่ซอยนิดๆครับสับให้มัน เข้ากันนะครับถ้าไม่สับมันจะเป็นคลื่นนะครับ นิดหน่อยนะครับผมข้างบน ก็โอเคนะครับซอยนิดๆนะครับผมไม่ต้องซอยมากเดี๋ยวผมน้องมันไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ มาถึงขั้นตอนสำคัญครับกันครับ กันจะ ให้มัน คมขึ้นกว่าเก่าแล้วครับผมชัดอีก ให้จอนได้สวยครับ กันใบมีดนะครับผมขั้นตอนนี้ต้องสำคัญนะครับคอยคอยระวังระวังมันจะโดน หูลูกค้านะครับ ดึงให้ตึงนะครับ ถ้าดึงไม่ตึงเดี๋ยวมันจะบาดลูกค้านะครับผมต้องพยายามนิดนึง ข้างนี้ก็เหมือนกันครับกัน พอถึงขั้นตอนกันหน้ากันตานะครับผม กันให้มันเกลี้ยงเกลาให้มันดูดีครับดูหล่อกันหนวดกันเขาให้เรียบร้อยนะครับผมโอเคครับเสร็จเรียบร้อยครับทูบ็อกนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตาม กดแชร์ กดให้กำลังใจช่างหมูบาร์เบอร์บ้างนะครับผม ขอบคุณครับ